สวัสดีครับ เรามาดูผลฟุตบอลลาลิก้าสเปนล่าสุดกันหน่อยดีกว่า ก็เข้าสู่เกมที่ สอง ประจำค่ำคืนวันศุกร์ที่ ยี่สิบ สิงหาคม ปรากฏว่ารีลเบติสเปิดบ้านเสมอกับกาดิสไป หนึ่งหนึ่ง ฮะ เกมนี้ทีมเยือนนำไปก่อน หนึ่งศูนย์ ด้วยนะ จากจุดโทษของอาวาโลเนเกโดครับ แต่ว่าเจ้าบ้านก็มาตีเสมอได้จากควนมี่แบ่งกันไปทีมละ หนึ่ง คะแนนนั่นก็เลยทำให้ตารางคะแนนในตอนนี้ทั้งสองทีมอย่างกาดิสแล้วก็รีลเบติสครับอยู่อันดับที่ หก แล้วก็ เจ็ด ตามลำดับครับมี สอง คะแนนเท่ากันเลย ไปที่ดาวซัลโวล่าสุดตอนนี้ก็มี สี่ คน มาร์ตินเบรธเวต อิลิกลาเมล่า อังเกลคอเรีย แล้วก็คาริมเบนเซม่ายิงกันไปคนละ สอง ประตู ไปปิดท้ายกันที่โปรแกรมในค่ำคืนวันเสาร์ที่ ยี่สิบเอ็ด สิงหามี สี่ คู่นะฮะ ตอน สี่ ทุ่มก็จะเป็นอาราเบสเปิดบ้านเจอมาโยกา เที่ยงคืนครึ่ง เอสปันยอนเปิดบ้านเจอบีริล แล้วก็กานาดาจะพบกับบาเลนเซีย ส่วนคู่ดึกตอนตีสาม แอตเลติกบิลเบาจะเล่นในบ้านพบกับบาร์เซโลนาส่วนอาทิตย์ที่ ยี่สิบสอง สิงหามี สาม คู่ โซเซดัดจะเปิดบ้านเจอกับทางไลโยบาเยกาโน แอตมาดริดเจอเอลเช่ แล้วก็เลบันเต้พบเรอัลมาดริด แล้วก็คืนมันเดย์ไนท์ต่อเช้าวันอังคารที่ ยี่สิบสี่ สิงหายังมี สอง คู่ เกตาเฟ่พบเซบีย่า แล้วก็โอซาซูน่าเจอเซลตาบิโก